อาตมามีความรู้สึกยินดีนะ ที่ ได้รับเชิญให้มาพูดกับนักเรียนอัสสัมชัญทั้งหลาย แต่ต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถจะมาพบได้ด้วยตัวเอง ขอส่งข้อความมาทางเสียง ตอนที่อาตมาเป็นนักเรียนเหมือนพวกเราเนี่ย ทางโรงเรียนก็มักจะเชิญอัสสัมชนิก รุ่นเก่าๆเนี่ยได้มาพูดให้ฟัง ท่านเหล่านั้นก็จะเน้นถึงเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต และความขยันหมั่นเพียร ว่าเป็นสปิริตของอัสสัมชนิก อาตมาก็ได้พบว่าคุณธรรมทั้งสองข้อนี้เนี่ยนะ มันมีความสำคัญมากในการดำเนินชีวิต ซึ่งสามารถช่วยทำให้เกิดความเจริญงอกงามและความสุขด้วย คำขวัญของอัสสัมชัญเนี่ยลาบออมเนวินชิตเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่พวกเราควรจะ ตระหนักรู้แล้วก็เรียนรู้เพราะว่ามันมีความหมายว่า ความเพียรชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการทำงานก็ขอให้เรามีความภาคเพียรความขยัน และยิ่งถ้าเรามีความซื่อสัตย์สุจริตไว้แล้วเนี่ย จะทำให้ เรามีชีวิตที่เจริญเป็นที่เคารพนับถือของผู้อื่น ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยหมายถึงเครดิตนะ ถ้าเรามีความซื่อสัตย์เราก็มีเครดิต มีเครดิตเนี่ยนะแม้ไม่มีเงินเนี่ยก็ยังหาได้ง่าย ตรงข้ามมีเงินแต่ไม่มีเครดิตก็หาได้ยาก นอกจากความซื่อสัตย์สุจริตแล้วเนี่ย ความขยันหมั่นเพียรแล้วเนี่ย ความมีน้ำใจก็สำคัญนะ ความเสียสละความเอื้อเฟื้อซึ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถจะเรียนรู้ได้จาก brother นะเก่าๆ ตั้งแต่ brother กอลัมเบ คุณพ่อกอลัมเบจนถึงจนกระทั่งถึง brother ฮิแลแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ตามมา ขอให้เราได้เรียนรู้นะจาก ความเสียสละของท่านเหล่านั้นรวมทั้งจากครูบาอาจารย์ที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วย ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ครบหนึ่งร้อยปีของอัสสัมชนิกที่มีชื่อมากนะ คืออาจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ ในรอบหนึ่งศตวรรษของอัสสัมชัญ หรือ ร้อยกว่าปีของอัสสัมชัญเนี่ย อาจารย์ป๋วยเนี่ยเป็นอัสสัมชนิกที่ดีเด่นมาก ที่มีชื่อเสียงด้านความซื่อสัตย์สุจริตความขยันหมั่นเพียรความสามารถ ความมีน้ำใจและความใฝ่รู้ ในโอกาสนี้เนี่ยอยากให้พวกเราได้ระลึกถึง ได้เรียนรู้นะจากอัสสัมชนิกอย่างอาจารย์ป๋วย ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับ หลายๆคนรวมทั้งกับอาตมาด้วย หากว่าเรา ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เจริญงอกงามในทางคุณธรรมอย่าง อาจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์เนี่ย เชื่อว่าชีวิตเราก็จะประสบความเจริญความสุข นะแม้จะไม่ร่ำรวยนะอย่างเศรษฐีทั้งหลายนะแต่ว่าก็จะมีความสุขใจมีความ รวยคุณธรรม รวยความสุข ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็น สิ่งสำคัญนะสำหรับอัสสัมชนิกไม่ว่าจะรุ่นใดก็ตาม ก็อยากจะฝาก สิ่ง คุณธรรมเหล่านี้เอาไว้ นั่นคือความซื่อสัตย์สุจริตความขยันหมั่นเพียรความมีน้ำใจ และที่เพิ่มเติมคือความใฝ่รู้นะ ถ้าเรามีความใฝ่รู้การเรียนหนังสือก็จะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยาก จะกลายเป็นสิ่งที่สนุกและให้ความสุขกับเรา และความใฝ่รู้นี่แหละนะที่จะทำให้ความขยันหมั่นเพียรเป็นเรื่องง่าย เพราะยิ่งขยันเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุข ยิ่งได้ทำสิ่งที่ยากก็ยิ่งมีความภาคภูมิใจ เราก็ขอฝาก แง่คิดเหล่านี้นะ ซึ่งเป็นบทเรียนที่เคยได้รับจากอัสสัมชนิกรุ่นก่อนๆรุ่นพ่อรุ่นปู่ ก็มาฝากให้กับพวกเราซึ่งเป็นอัสสัมชนิกรุ่นลูกของอาตมา ก็ขอให้ได้มีความสุขมีความเจริญ ในชีวิต มี ความ ใฝ่รู้ที่นำพาชีวิตมีความเจริญงอกงาม และ เปี่ยมด้วยคุณธรรมดังที่กล่าวมาขอเจริญพร